Every Day with God Podcast ใช้เวลาประจำวันเพื่อการเติบโตและลงลึกในพระเจ้า ประจำวันจันทร์ที่ หก มีนาคม สองพันยี่สิบสาม ซีรีส์ เหตุผลของการทรงเรียก วันที่ หก การทรงเรียกสู่การสู้ทนต่อปัญหา ภูเขาทุกลูกในชีวิตมีลักษณะหนึ่งที่เหมือนกัน นั่นคือ พวกมันมีขนาดใหญ่ ปัญหาเปรียบดังภูเขาที่สูงตระหง่าน เงาอันมืดมิดของพวกมันนั้นพาดยาวไกลออกไป ทั้งความเจ็บป่วย การต่อต้าน ความเครียด ความผิดหวัง การพรากจาก การข่มเหง ความกลัวในความไม่รู้ ปัญหาหยุดเราไม่ให้ก้าวต่อไป มันบีบบังคับให้เราคิดและสงสัยในแผนการของชีวิต ขนาดของปัญหาต้อนเราให้รู้สึกด้อยค่าและสิ้นหวัง แต่เราจำเป็นต้องตระหนักว่า พระเจ้าทรงยิ่งใหญ่กว่าปัญหาเหล่านั้น เราได้รับการสนับสนุนจากผู้ทรงฤทธานุภาพสูงสุด และใหญ่ยิ่งกว่าภูเขาทั้งหลายที่เราเผชิญ ความอ่อนแอของเราจึงไม่ได้เป็นอุปสรรคต่อฤทธานุภาพของพระเจ้าแต่อย่างใด พระเจ้าทรงใช้ผู้ที่อ่อนแอที่สุดได้ ตราบที่เขาหรือเธอพึ่งพาพระวิญญาณของพระองค์ เพื่อก้าวไปในระดับที่สูงกว่าเดิม การพึ่งพาพระเจ้าคือศิลามุมเอกอันเป็นรากฐานสำคัญสำหรับชีวิตคริสเตียนทุกคน การตระหนักรู้ถึงความอ่อนแอของตน คือสิ่งที่ทรงพลัง และทรงพลังยิ่งกว่าเรี่ยวแรงของมนุษย์คนใดในโลก และสิ่งที่โลกมองว่าเป็นความย้อนแย้งเช่นนั้น ปรากฏอยู่ในพระเยซูคริสต์ผู้ทรงพลิกโลกเท่านั้น ในคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด โค้ชวัยหนุ่มคนหนึ่งของสโมสรฟุตบอลเซนต์มิเรนถูกไล่ออก เพราะผู้คนคิดว่าเขาทำหน้าที่ได้แย่ แต่ตัวเขาเองกลับไม่คิดเช่นนั้น โค้ชหนุ่มเชื่อว่าตนถูกไล่ออกอย่างไม่เป็นธรรม จึงนำเรื่องร้องเรียนต่อคณะกรรมการฟุตบอล เพื่อขอความเป็นธรรม และสิทธิ์ในการดำรงตำแหน่งโค้ชของทีมเหมือนเดิม คณะกรรมการที่ทำหน้าที่พิจารณาคำร้อง มีคำตัดสินให้คำขออ้างสิทธิ์ในการเป็นโค้ชของเขาถูกปัดตกไป โดยให้ความเห็นว่า โค้ชหนุ่มคนนั้นเป็นคนใจแคบ ขาดวุฒิภาวะ และความสามารถในการจัดการบริหาร เพื่อพิสูจน์ว่าผู้คนเหล่านั้นคิดผิด โค้ชหนุ่มจึงเริ่มต้นการเดินทางในสายอาชีพของตนต่อไปอย่างไม่ย่อท้อ และชายหนุ่มคนนั้นก็คือ เซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสัน ผู้จัดการทีมฟุตบอลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคนหนึ่งตลอดกาล ในพระธรรมมาระโกบทที่ สิบเอ็ด ข้อ ยี่สิบสาม พระเยซูทรงบอกให้พูดกับปัญหาใหญ่ในชีวิตของเราว่า เราบอกความจริงกับพวกท่านว่า ถ้าใครสั่งภูเขานี้ว่า จงลอยลงไปในทะเล และใจไม่สงสัย แต่เชื่อว่าจะเป็นไปตามสิ่งนั้น ก็จะเป็นไปตามนั้นจริงๆ แน่นอนว่าพระเยซูตรัสถึงเรื่องนี้เป็นคำอุปมาอุปไมย แต่คำตรัสของพระองค์ก็ถือเป็นบทเรียนสำคัญสำหรับเรา เมื่อต้องเผชิญหน้ากับปัญหาใหญ่ เราควรสั่งภูเขาด้วยการพูดพระสัญญาของพระเจ้าออกมาดังๆ เมื่อต้องเผชิญหน้ากับการต่อต้านที่ถาโถมเข้ามาในชีวิต พระวจนะที่เปี่ยมด้วยความเชื่อจะสลายภูเขาใหญ่แห่งการต่อสู้ การทำลาย และความสิ้นหวัง พระคำของพระเจ้าจะชะล้างมันออกไป ราวกับภูเขาใหญ่ที่ลอยลงไปในทะเลในพริบตา เมื่อเราพูดและประกาศพระคำของพระเจ้า ฤทธิ์อำนาจอันอัศจรรย์ของพระองค์ก็จะบังเกิดขึ้น พระธรรมยากอบบทที่หนึ่ง ข้อที่สิบสอง กล่าวว่า คนที่สู้ทนต่อการทดลองใจก็เป็นสุข เพราะเมื่อเขาผ่านการทดสอบแล้ว เขาจะได้รับมงกุฎแห่งชีวิตที่พระเจ้าทรงสัญญาไว้กับคนทั้งหลายที่รักพระองค์ สิ่งที่ต้องใคร่ครวญในวันนี้ มีภูเขาใดที่เรากำลังเผชิญหน้าในวันนี้ เราจะอ้างพระสัญญาข้อใด เพื่อจะสั่งภูเขาเบื้องหน้าให้ลอยลงไปในทะเล ให้เราอธิษฐานด้วยกันค่ะ พระบิดาที่รัก เราสรรเสริญพระเจ้า ผู้ทรงยิ่งใหญ่สูงสุด และทรงเป็นเจ้าของภูเขานับพันลูก เราสารภาพด้วยความเชื่อในวันนี้ว่า ไม่มีปัญหาใดเลยในชีวิตของเราที่จะใหญ่ไปกว่าพระองค์ เราสรรเสริญพระองค์ ผู้ทรงนำชีวิตของเราในทุกก้าวเดิน และเราเชื่อมั่นใจว่า พระองค์จะทรงประทานสิ่งที่ดีที่สุดให้แก่เราเสมอ เราขอยึดมั่นในพระสัญญา และสั่งกับภูเขาเบื้องหน้าให้ลอยลงไปในทะเล เพราะพระเจ้าของเราทรงยิ่งใหญ่ และทรงฤทธานุภาพสูงสุด เราอธิษฐานในพระนามพระเยซู อาเมน